สวัสดีค่ะ เนื่องจากวันนี้มีร้านเปิดใหม่ที่เมือง Karlstad Sweden นั่นเองชื่อร้าน Restaurang Taste นั่นเอง Asia Restaurang Taste นะคะ ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะคะทุกคน มีอาหารเยอะมากๆ เปิดวันนี้เป็นวันที่ สาม นั่นเอง จะรออะไรนะคะ มาดามจกส้วมก็ต้องจัดสิกองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ วันนี้มีแบบพวกอาหารทะเลนะคะ เราเอาไปผัดเองนั่นเองแล้วก็ มีก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคน นี่เวลาเราจะผัดนะคะ แนะนำเลยต้องเอาเบอร์หนึ่งเอ้ยเบอร์สองกับเบอร์ห้านั่นเองค่ะผสมกันนะคะ แล้วก็ให้เขาผัดให้กินนั่นเอง นี่เราก็ปรุงก๋วยเตี๋ยวค่ะ อันนี้เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวเวียดนามหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ นี่ผัดเสร็จเรียบร้อยเรามาชิมกันค่ะ อุ๊ยอร่อยไหม อร่อยอยู่นะนะคะทุกคน เนื่องจากวันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากคนละ สองร้อยห้าสิบ คน วันนี้เหลือคนละ สองร้อย คน ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ อยากจะบอกว่าขนมเขาอร่อยมากๆถ้าเพื่อนๆคนไหนอยู่แถว
ถ้าหวานก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าหวานอะ
Karlstad ก็แวะมาได้นะคะทุกคน